ตะลุยสู่โลกของแมลงต้องบอกว่าเกมนี้มีหลายโหมดให้เราเล่นเลย แล้วก็มีความสนุกแล้วก็มีการแข่งขันด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือเกมนี้ภาพสวยด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLAY ME นะครับ ในคลิปนี้เราจะมาตะลุยโลกอาณาจักรของแมลงกันเลยดีกว่า แต่เกมมันจะเป็นแบบไหนยังไงก่อนอื่นเลยฝากกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับปะเราไปลุยกันเลยดีกว่า โอ้ขี่เต่าทองว่ะ <laughs> ไปทางไหนเดียอ๋อ ต้องอันนี้สิ ใช่ปะนี่เอ้ยกระโดดแล้วมีปีกว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ไม่น่าใช่ ใช่ป่าวะ ไม่ชัวร์โซลงโซน เราลองเราลองอันนี้แล้วกันฟืบเอ้ย น่ารักอะเกม นี่เรียบร้อย เรียบร้อย อ้าว ไปไหนต่อ นี่ <laughs> เริ่มใหม่ เฮ้ย เกมน่ารักอะโอ้โห ลอยไปในบนท้องฟ้าทุกคน โห เกมแบบสดใสมาก โอเค อ้าว จบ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  เดี๋ยวก่อน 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 เอาใหม่ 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 เออ โห เกมมูดโคตรดี <laughs> ไม่ดีแล้ว เออ เกมน่ารักอะถ้าเราอยากจะแบบให้มันไม่ต้องลอยไปไกลก็กดลงมาเลยนะครับ กดตัว S ลงมา ลองไปเรื่อยเลยก่อน อ่า อันนี้เป็นแบบให้ลอยสูงๆขึ้น ปึ๊บ อืด อึ๊บ อ่า โอเค เกมน่ารัก เกมน่ารัก อันนี้คืออะไรต้นไม้ จุดพัก จุดพัก ดนตรีโคตรน่ารัก อันนี้คือเส้นชัยอยู่ตรงไหนอะ <laughs> เส้นชัยอยู่ตรงไหนก่อน เฮ้ย โอ้โห กดพลาด จึ๊บ อ้าว ล่วง เอาใหม่ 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 ค่อยๆไป โอ้ยไม่ถึงนึกว่าถึงว่ะตอนแรก ต้องค่อยๆข้ามไปทีละนิดเหรอ แต่ตอนแรกเราก็นึกว่าถึง ชึบ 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 โอ้เสียดายชนก้อนน้ำแข็ง โอเค ผ่านหรือยัง เฮ้ยชนะว่ะ เฮ้ยชนะแล้วเว้ยทุกคน อ่าเกมมันก็จะมีรูปแบบประมาณนี้ อันนี้คืออะไรแข่งกันเหรออ่าเราเข้ามาดูเราเข้ามาดู อ๋อเกมมันจะมีประมาณนี้ทุกคน ดูเข้าแข่งขันอ่าโอเค ไปดิ อ๋อเกมมันก็จะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราเข้าแข่งขันดูก่อน นี่แข่งขันแข่งขัน ฮ่าโหมดนี้ก็เป็นโหมดแข่งขันเหมือนกัน แข่งกับใครแข่งสามคน อ้าว เออมันได้อย่างนี้เว้ย อ่าที่หนึ่งครับผมตอนนี้ โหมดนี้ก็จะเป็นแข่งแรลลี่ อืมเพลงอย่างมัน โอ้โหแข่งเป็นโหมดแข่งก็มาครับเผื่อใครชอบอ้าวตอนนี้ผมไอ้นี่แล้วอ้าวอ้าวจบเลย ที่สองที่สามไล่มาเรื่อยๆครับตอนนี้ นี่คืออะไร ขอตรงนี้ ขอตรงนี้ โอเค หลุมแดงคืออะไร อ้าว ไปเรื่อยๆ <laughs> โอ้โคตรสโลว์อ่ะ โอเค โอ้ ครึ่งทางแล้วทุกคน ครึ่งทางแล้ว โดดเป็นจังหวะอีก โอ้โห สุดยอดไปเลย เย้แค่ถึงเส้นชัยแล้ว เฮ้ย เออ มันมีหลายรูปแบบนะเกมนี้ สองรอบ สองรอบ โอเค ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะทิ้งห่างที่สองที่สามพอสมควรนะครับ อ่า นี่หล่นลงมา ปื๊บ ไปอย่างรวดเร็ว อื้อหือรวดเร็วจริงหรือเปล่าวะ โอเค น่าจะที่หนึ่ง ถ้าเกิดมีคนมาแซงนี่จบเลยนะ โอเคครับ <laughs> จบเรียบร้อย เออ เกมมันเฟี้ยวดีเว้ย โอเคครับ เกมวันนี้น่าจะมีประมาณนี้ ยังไงเพื่อนๆถ้าชอบก็สามารถกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับ คลิปหน้าเราจะพาไปเล่นเกมอะไรยังไงฝากติดตามด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ